สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนำกันละกันครับผม สำหรับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้ว พี่น้องมาพบพ้อกันอีกแล้วอีกแล้วครับ กับทางด้านซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่ง มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปหวานมาเอาแนวขี้คร้านไปไว้แต่อยู่ผู้เดียวเพิ่นว่าเนาะอืม <laughs> มื้อนี้มาพบครับเจ้าเยียสุดหล่อครับพี่น้องครับเนาะโอ้ยเบิ่งสวดทรงพี่น้องครับเนาะสูงยาวเข้าดี ผิวพรรณสวยงามครับอืมก็เป็นประกวดก็สิคือสิได้ที่หนึ่งนำเขาอยู่สันดอก <laughs> เบิ่งหน้าตาสีสันเผ่าพันธุ์พี่น้องครับ ขาแข็งต่อมีพอประมาณครับ โครงสร้างดีพี่น้องครับอืม เจ้าเยี่ยตัวนี้ครับรอส่งเข้าประกวดครับเนาะในช่วงวันอาทิตย์นี้พี่น้องผม มาเบิ่งกันครับเนาะท่ายงท่ายืนครับเนาะปีกหนายาวใหญ่หางยาว สวยงามครับเขียวอึมลืมอยู่พี่น้อง <laughs> เบิ่งต่อพี่น้องเนาะอืมเบิ่งต่อครับ ต่อกับมีเพราะประมาณครับกำลังสดใส เบิ่งพี่น้องครับโอ้ยเบิ่งมาดเพิ่นพี่น้องมาดส่งเพิ่นได้แน่จังน้อยอยู่ซั่นแหล้วอืม บุ้ย เบิ่งนะพี่น้อง ลอยสวยลอยงามเนาะจับสวยจับงามนะพี่น้องตัวนี้อืม จับได้สวยได้งาม ลอยยืดลอยสูงกับพอดงพอดีเนาะบุ้ยพุ่นน่ะสั่นขนโซ่แน่จังหน่อยเนาะ การในช่วงนี้บรรยากาศก็มีฝนตกมาปล่อยๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอืม มีฝนตกปล่อยๆมาแน่ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วก็ดูแล ไกลกันครับเนาะพี่น้องเบิ่งกันต่อไปเนาะเฮ็ดใจมันรักเนาะจังไดกะ เบิ่งกันไปยาวๆกันละกันเนาะช่วงนี้เอ้าขอบคุณหลายๆกันละกันพี่น้องครับสวัสดีครับ